สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องช่างเต่าทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพบพ้อกันกับแอดมินนะครับเนาะสิพาท่านผู้ชมโทรหาสายด่วนปิดรับครับตามตัวเลขในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่เพิ่นมั่นใจฟันธงมาแล้วนะครับงวดนี้เขาโตตรงๆแน่นอนครับแก้แค้นเจ้ามือนะครับพี่เพิ่นก็ไปกวาดหาซื้อทั้งกรุงเทพแล้วนะครับได้มาสองร้อยกว่าใบครับตัวนี้ตัวเดียวเนาะสิเป็นตัวใดเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังชมเอฟซีที่เขามารับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮานะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นมด
ท่านผู้ชมกันนะครับ
Channel มดมัด Channel หรือว่าช่างเต่านำโชคนะครับ ครับผมเดี๋ยวสิเป็นตัวเลขตัวใดเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังนำกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ชุดหนุนดวง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ให้ด้านล่างแล้วนะครับเนาะช่วยเรื่องการเงินการงานนะครับหน้าที่การงานไม่ติดขัดนะครับราบรื่นทุกอย่างนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับเนาะโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวแอดมินสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรับชมรับฟังนำกันว่าพี่สายด่วนเพิ่นเสียมาเป็นตัวใดจัดหนักลอตเตอรี่สองร้อยกว่าใบตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม อ่าอ่าพี่อ่าอ่าผมเล่นเล่นด้วยแล้วโดนกิน <laughs> มันออกใกล้เคียงไม่ออกเก้าเจ็ดใกล้เคียงนะ
<laughs> โดนเหมือนกันครับงวดที่แล้ว
เออว่าออกใกล้เคียง
ครับผม
งวดนี้งวดนี้ผมว่า เล่นชอบแปดห้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดครับผมเขาให้มาสี่ตัวครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ พี่ซื้อไว้แล้วใช่ไหมครับ
ซื้อไปแล้วครับผมซื้อแปดห้าแปดเจ็ดครับผมแล้วก็แปดเก้า
ต้น แปด แปดห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดครับ
แปดเก้า
แปดเก้าครับ
แล้วก็เก้าเจ็ด
แปดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ
ครับผม
สี่ชุดนะครับพี่
แล้วก็แล้วก็เก้าห้าแล้วเก้าห้าครับผม
เก้าห้าด้วยนะครับ
ครับครับผมเนี่ยผมซื้อเขาให้มาสี่ตัวผมสลับไปสลับมาแทงแทงตัวนี้เลยครับผม
ครับผม ครับ ครับผม พี่เน้นให้ตัวไหนครับงวดนี้
วันนี้อ่ะผมเน้นแปดห้าโดดๆเลย
เน้นแปดห้าเม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียวเลยครับผมแปดห้ากับแปดเจ็ดตัวกัน
เน้นห้า แปดเจ็ดตัวกันนะครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็แปดเก้าตัวกัน
แล้วก็แปดเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับผมแล้วก็เก้าเก้าเจ็ดตัวกันครับผมแค่นี้ครับ
เก้าเจ็ดตัวกันตัวกันนี้สามชุดเลยใช่ไหมพี่
สี่สี่ชุดมีเก้าห้าด้วยนะ
อ๋อเก้าห้านะครับ
มีเก้าห้า ครับผมใช่
ครับผม
ตัวเต็งคือแปดแปดห้าตัวเดียวโดดๆเลย
ครับ พี่คิดว่าจะมาบนหรือล่างครับนี่
ก็ถ้าเกิดแปดห้ามาล่างบนก็บนก็จะมาไม่เก้าเจ็ดก็แปดเก้า
ครับ ครับ
ครับผม
ชุดสามตัวพี่ได้หรือยังครับชุดสามตัว
ชุดสามตัวก็เจ็ดอ่าไอไอเจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
ครับผมเจ็ดแปดห้าแล้วก็
ครับผม
แล้วก็ตัวกันก็อ่าไอแปดแปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ดเป็นตัวกันนะครับ
ครับผมครับผม
สองชุดใช่ไหมครับพี่
ครับผมใช่ครับผม
ครับพี่ได้ไว้เยอะหรือยังแปดห้าเนี่ย
แปดห้าผมเล่นงวดนี้ผมเล่นสองร้อยใบเลยตัวเดียวโดดๆเลยสองร้อยนอกนั้นผมเล่นตัวละตัวละแปดสิบใบ
โห อ๋อคือได้แปดห้านี่สองร้อยกว่าใบแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ใช่ครับผม
ครับพี่ให้วิ่งตัวไหนครับวันนี้
วันนี้ผมวิ่งวิ่งแปดกับวิ่งเจ็ด
บนล่างใช่ไหมครับ
ครับผมบนล่าง
วิ่งบนล่างแปดกับเจ็ดนะครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
แปดกับเจ็ดครับ
งวดที่แล้วก็เจ็บเหมือนกันพี่ <laughs> ครับผม
เจ็บมวยแล้วหนักเลย
พี่เน้นตัวไหนครับวิ่งวิ่งแปดกับเจ็ดพี่เน้นให้ตัวไหนครับ
ตลอดการ วิ่งแปดเอาผมวิ่งผมวิ่งแปดเลย
วิ่งแปดเม็ดเดียวนะครับ
ครับผม
ครับเอาเป็นเจ็ดตัวรองนะครับพี่
ครับผมตัวเจ็ดตัวรองใช่ถูกต้อง
ครับผม โอ้โหคืองวดก่อนนี่มันแบบ นิดเดียวนะพี่เนาะ
อ่าไปออกไปออกด้าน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 ล่างเห็นนะ
ครับผม
ไปหกไปออกเจ็ดหกเจ็ดเก้าด้านหน้าผมซื้อด้านด้านหลัง
ครับ ครับ
ลอตเตอรี่ที่ว่าห้าสิบใบ
ครับ
ไปออกด้านด้านด้านหน้าออกด้านหน้าด้านหลังผมถูกเลย
ครับ ครับโอ้งวดก่อนนี้ซื้อหนักไปที่ศูนย์แปด
อืม
ศูนย์แปดทีนี้โอ้เห็นศูนย์มาแล้วข้างหน้าดีใจแล้วนึกว่าแปดแล้วสามโอ้โห
แต่แต่ผม ผมไม่มั่นใจศูนย์แปดกับศูนย์สี่จะมาไหมแต่ผมแทงแค่สามสิบใบนะ
ศูนย์แปดใช่ไหมครับ
แต่ผมไม่ไม่บอก ใช่ศูนย์แปดกับศูนย์สี่ผมเล่นดีอย่างสามสิบใบ
เขาบอกว่าศูนย์เนี่ยมันมาทุกหลักเลยนะมันยกเว้นแค่ศูนย์สี่กับศูนย์แปดที่มันยังไม่มาพี่คิดว่าไงครับ
ครับผมก็ผมเลยแทงไปสามสิบใบเลยผมเลยไม่กล้าพูดไงตัวนี้
อืม ครับ
ผมเลยไม่กล้าพูดแต่ผมผมแทงมาแค่สามสิบใบเอง
ศูนย์สี่กับศูนย์แปดพี่ซื้อไว้สามสิบใบนะครับ
กับศูนย์แปดครับ ครับผมใช่ทะเบียนรถเนี่ยผมเล่นทะเบียนรถผม
อ๋อครับผม
ทะเบียนรถผม
ก็มีมีสิทธิ์นะครับพี่เพราะว่ามันยังไม่มาแค่ศูนย์สองตัวเนี่ยศูนย์สี่กับศูนย์แปด
ทะเบียนรถผม ใช่ ใช่ ครับผม
ครับแต่ว่าจัดหนักไว้แล้วแปดห้า
แปดห้าโดดๆเลยเพราะทะเบียนรถผมมัน
ครับ
แปดห้าศูนย์แปด
ครับผม มั่น
แปดห้าศูนย์แปด
มั่นใจนะครับพี่งวดนี้คือแบบ
มั่นใจมั่นใจมากแปดห้าไม่สุดเลย
ครับ งวดก่อนนี้เป็นยังไงพี่ได้ได้ไหมครับหรือว่า
งวดงวดที่แล้วขาดทุนไม่ได้เลย
อ๋อครับเอฟซีก็
มันไม่ออกด้านหน้าไง
เอฟ ซี ก็เรียกร้องเข้ามาว่าตามสายด่วนให้หน่อยนะครับ
ผมผมไม่โกหกครับบอกโดนกินก็โดนกินเลยขาดขาดทุนยับเลยงวดแล้ว
ครับผม ครับ
ก็ขาดทุนไป ก็เกือบเจ็ดเจ็ดหมื่นละ
อืมก็ถือว่า
ก็ได้เข้ามา <laughs> ได้เข้ามาครับถึงไว้หน่อย
ครับ ครับผมงวดนี้เอาคืนพี่เอาคืนเจ้ามือแบบเน้นๆเลยนะครับ
คืนนี้หนักแน่งวดนี้ถูกแน่
ครับผมรับประกันเลยนะครับ
มั่นใจแน่ รับประกันเลยตัวนี้เลยแปดห้าครับผม
ครับผม โอเคครับพี่ขอบคุณครับสำหรับแนวทางครับเดี๋ยวตัวเลขเปลี่ยนยังไงหรือว่ามีเพิ่มยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหานะครับพี่
ครับผม ก็ครับผมโอเคครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผมครับครับ
ครับผมเฮงๆรวยๆครับพี่งวดนี้เอาคืนครับ
ครับ ครับครับผมครับครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เช่นกันครับผมครับครับครับ
เอานะครับท่านผู้ชมกาได้มาแล้วนะครับของสายด่วนปิดรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพี่เพิ่นกันรับประกันให้แล้ววิ่งแปดบนล่างครับท่านผู้ชมเน้นๆเลยงวดนี้เอาขึ้นเจ้ามือนะครับพี่เพิ่นฟันให้ที่แปดหาเม็ดเดียวครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมกลับกล้องเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮานะครับบ่ว่าจะเป็น หมด Channel นะครับหมดมัด Channel หรือว่าช่างเต่าน้ำโชคนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหรือว่าท่านผู้ชมอยากจะเบิ่งแนวทางของสำนักใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเนาะอยากให้ทีมงานของเฮาตามของสำนักใดนะครับเนาะครับผมเดี๋ยวเฮาไปกลับกล้องเบิ่งตัวเลขนำกันครับ
นะครับท่านผู้ชมเฮามาเบิ่งตัวเลขของสายด่วนปิดรับนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เอฟ ซี ก็ตามเขามาหลายนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของพี่สายด่วนนะครับงวดนี้พี่เพิ่นให้มาครับ ตัวเลขก็ตามนี้เลยครับท่านผู้ชมมีแปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะครับท่านผู้ชมพี่เพิ่นไปหากวาดซื้อลอตเตอรี่แปดห้าได้มาสองร้อยกว่าใบนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นตัวเด่นนะครับไม่ต้องกลับครับท่านผู้ชมเน้นไปที่ตัวตรงนะครับอันนี้เป็นตัวเด่นที่สุดแล้วนะครับเนาะตัวรองครับก็จะมีแปดเจ็ด แปดเก้า เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าห้าที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับอันนี้เป็นตัวรองตัวเด่นแอดมินวงกลมไว้ให้แล้วนะครับเนาะครับสำหรับศูนย์สี่กับศูนย์แปดนี่พี่เพิ่นให้มากันไว้นะครับเป็นตัวเลขที่คิดว่าน่าจะมานะครับในหลังศูนย์นะครับ ขันศูนย์หลักสิบนะครับก็มันออกมา หลายตัวแล้วบ่ว่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ยครับศูนย์เก้าก็ออกมาแล้วยังไม่มาแค่ศูนย์สี่กับศูนย์แปดนะครับอันนี้เป็นตัวเลขกันคิดว่าน่าจะมานะครับท่านผู้ชม เอาพิจารณาเบิงนะครับเนาะ สำหรับชุดสามตัวครับพี่เพิ่นให้มาสองชุดครับมีเจ็ดแปดห้าแล้วก็แปดเก้าเจ็ดนะครับตัวเด่นก็จะเป็นเจ็ดแปดห้าครับตัวรองแปดเก้าเจ็ดครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับขัน เอฟ ซี ท่านใดหาลอตเตอรี่ได้ฟ้าวจับจองนะครับแปดห้านะครับเจ็ดแปดห้า สามตัวตรงนะครับเนาะ วันนี้พี่เพิ่นให้วิ่งบนล่างมีแปดกับเจ็ดครับท่านผู้ชมเด่นที่แปดนะครับวันนี้พี่เพิ่นรับประกันฟันธงเอาขึ้นเจ้ามือแขนๆครับท่านผู้ชม อ่าครับฝากไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆด้วยๆไปนำกันในงวดนี้นะครับ ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮานะครับหมดมัด Channel กับช่างเต่านำโชคขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคันอยากให้ เอฟ ซี ได้นำกันเนาะครับเนาะหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะตามสำนักใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกทางทีมงานของเฮาได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปตามตัวเลขของสำนักนั้นๆนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ